เคยค่ะ ที่นี่เคยเรียกมาออดิชั่นหนึ่งครั้ง แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ติด มันก็เลยเหมือนเป็นความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ โอเค ฉันต้องแบบไปฝึกไปเรียนมาเพิ่ม ใช่เรียนร้องเพลงเพิ่มค่ะ
เพื่อเรื่องนี้เลย
ไม่ได้เพื่อเรื่องนี้ เพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าเพื่อที่ถ้าวันหนึ่งโอกาสเข้ามา เราจะทำให้ได้เต็มที่ที่สุดสำหรับแพรการแสดงละครเวทีเป็นศาสตร์การแสดงที่สูงที่สุด เราอยากจะสัมผัสอะสักครั้งในชีวิตเพื่อที่จะได้แบบ challenge ตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยฉันก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดร้องไห้ ขับรถไปร้องไห้ไปน้ำตาไหลแล้วก็แบบ <laughs> เหมือนคนเป็นไบโพล่าแบบเฮ้ยเฮ้ยได้เข้าแล้วโอ้จริงเหรออุ้ยแล้วก็ <laughs> อย่างเงี้ย ฝากละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆด้วยนะคะ เป็นเรื่องแรกของแพรเจมส์แล้วก็นนท์และก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย เพราะว่าไม่เคยเรียนหรือทำอะไรเกี่ยวกับละครเวทีมาก่อนนะคะ